มีหลายคนเชื่อว่าทางมะพร้าวบ่สามารถที่จะผ่าบักพร้าวตัวนี้ได้ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาพิสูจน์กันครับ หลายๆ คอมเมนต์ก็ว่าเฮ็ดบ่ได้เนาะครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ เฮ็ดแบบเรียวๆ เลยเนาะครับ บ่แบบตัดต่อเลยนะครับเนาะ เฮ็ดให้ท่านผู้ชมเบิ่งคักๆ กันนะ ว่ามันเฮ็ดได้อีหลีบ่ ก็อันดับแรกเฮาก็หมุนอ้อมให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ จะได้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแบบเรียวๆ ครับ เฮ็ดแน่นๆ นะครับ หมุนแน่นๆ จักหน่อย หมุนแน่นๆ จักหน่อยก่อนครับ ครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เตรียมแก้วครับ นะครับ แน่นๆ จักหน่อย เริ่มเลยนะครับ จับแบบนี้ครับ ทุบเลย เดี๋ยว เริ่มใหม่ จับไม้แน่นๆ เฮ็ดตึงๆ จักหน่อยนะครับ เอา พร้อม one two three <laughs> น้ำเหี่ยเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> รอบนี้ แตกอยู่แต่ว่าแตกบ่ค่อยงามปานใดครับ รอบนี้ ก็ถือว่าเฮ็ดได้ครับ แล้วก็แตกเรียงดีอยู่ แตกเป็นแถวดีอยู่ แต่ว่ามันนั่นแตกบ่ค่อยงามปานใดครับ รอบนี้ หลายคนว่าอยากกินน้ำ ข้อยสิกินน้ำว่าซั่น กินบ่ได้นะครับ น้ำมันส้ม น้ำมันบ่แซ่บปานใด บ่หวานเลย ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ